สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชาวราศีมังกรถือได้ว่าเป็นราศีที่ 10 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แพะภูเขานะครับ ชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี เป็นคนซื่อตรงและเป็นนักคิดนักปฏิบัตินะครับ ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมาก ชาวมังกรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และทุ่มเทให้กับการทำงานให้กับความสำเร็จของตนเองเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขานะชาวมังกรทั้งหลายยังเป็นมืออาชีพในหลายๆสายงาน เรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความสามารถของตนเองนะครับ นอกจากนี้นิสัยลึกๆของชาวมังกรแล้วยังรักอิสระเป็นอย่างมาก พร้อมกับความก้าวหน้าไม่น้อยกว่ากันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและรักอิสระนั่นเองนะครับ สวัสดีชาวราศีมังกรนะครับ ถือได้ว่าเป็นคลิปแรกของปี 2567 นะครับ ที่อาจารย์มาเปิดด้วยดวงชะตาของชาวราศีมังกรเลยนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชาวราศีมังกรในปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีทองของชาวมังกร ดังนั้นแล้วชาวมังกรหลายๆท่านเนี่ยมีความชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจอยู่ในใจลึกๆว่าปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาอย่างแน่นอนนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาพูดในสิ่งสำคัญของชาวมังกรที่จะต้องรู้และที่จะต้องทำนะครับ ก่อนที่จะสามารถเปิดรับโชคลาภเข้ามาได้นะครับ มังกรนะอาจจะ บอกในสิ่งที่จะต้องรู้ก่อนนะครับว่ามังกรภัยใกล้ตัวของมังกรก็คือความเบื่อหน่ายนะครับ ความเบื่อหน่ายคือหมายถึงว่ามังกรเนี่ยทำอะไรจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับทำแล้วจะเกิดความเบื่อทำแล้วหยุดหยุดหย่อนหย่อนนะครับ แต่ในใจก็อยากเกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้นชาวมังกรนะครับหากท่านทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามในช่วงที่ผ่านมาและในปี 2567 นี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากประสบความสำเร็จอยากได้เงินได้ทองอย่ารอฟ้ารอฝนอย่ารอโชคลาภนะครับเพราะมังกรดวงชะตาท่านนะครับมังกรปีทองปีนี้ จะรวยด้วยลำแข้งตัวเองจะรวยด้วยความสามารถตัวเองหมายความว่าดวงชะตา 8-90% นะครับจะได้เงินได้ทองจากการลงมือลงแรงทำนะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องรู้คือจะต้องทำสม่ำเสมอนะครับและจะต้องหางานที่เหมาะสมกับดวงชะตาทำแล้วเกิดรายได้ทำแล้วไม่ยากไม่ปวดหัวจนเกินไปนะครับนี่คือสิ่งที่มังกรทั้งหลายจะต้องรู้จะต้องหาแนวทางรู้ให้ได้นะครับ และต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่ชาวราศีมังกรจะต้องระวังก็คือ อารมณ์ตัวเองนะครับชาวมังกรอารมณ์ตัวเองในปี 2567 นี้นะครับถือได้ว่าจะเป็นจุดที่จะดึงความสำเร็จเข้ามาเพราะมังกรมักจะเขาเรียกว่า ขาดความสม่ำเสมอทำแล้วเกิดความเบื่อตามในคลิปเบื้องต้นดังนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องแก้ไขในเรื่องของอารมณ์ตัวเองคือมังกรจะต้องพยายามอยู่กับกลุ่มคนที่เขาประสบความสำเร็จพยายามหากลุ่มหาเพื่อนหาสังคมใหม่ๆที่เขามีความกระตือรือร้นในการทำมาหากินที่เขาคุยกันเฉพาะเรื่องหาเงินว่าวันนี้ทำอะไรได้กำไรเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับถ้ามังกรท่านไหนเผลอตัวไปอยู่ในกลุ่มคนของที่แบบว่าในแต่ละวันมีแต่ชวนกัน ไปกินไปเที่ยวไปจ่ายเงินไปอะไรต่างๆนะครับท่านอารมณ์ท่านก็จะไปในเวนั้นไปในทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมังกรต้องรู้สองสิ่งนี้แล้วความสำเร็จจะเข้ามาแน่นอนในปี 2567 นี้นะครับเรามาดูกันในเรื่องของการงานนะการงานในเดือนมกรานี้ถือได้ว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆจะเข้ามานะครับมังกรหลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์งานใหม่ๆสิ่งอะไรก็ตามที่ทำที่ท่านไม่เคยทำจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ขอให้ชาวมังกรเปิดใจนะครับที่จะรับฟังปัญหารับฟังแนวทางรับฟังคำแนะนำจากคนใกล้ตัวที่เขาประสบความสำเร็จที่เขามีความกระตือรือร้นในการหาเงินนะครับอย่าพยายามอย่าอีโก้สูงและมังกรเนื่องจากว่าเป็นคนธาตุดินนะครับพยายามเติมกำลังตัวเองเติมพลังกายพลังใจตัวเอง ให้ด้วยการอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับวันหยุดมีเวลาก็ไปทุ่งนาไปหาป่าไปหาแหล่งธรรมชาติอันเนี้ย มันจะทำให้มังกรมีพลังแล้วเกิดไอเดียในการทำงานเกิดไอเดียในการ ทำธุรกิจอะไรต่างๆนี่ก็คือพลังที่จะเสริมให้ชาวมังกรในปี 2567 นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินชาวมังกรแน่นอนนะครับในตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าจะไม่มีเงินไม่ใช่ว่าเงินจะขาดมือนะครับชาวมังกรยังหาเงินได้เรื่อยๆแต่เงินที่ท่านหาได้นั่นแหละมันจะเข้ามือซ้ายออกมือขวานี่คือเป็นกรรมของชาวมังกรก็ว่าได้ดังนั้นแล้วชาวมังกรควรจะแก้กรรมด้วยการหาใครสักคนที่ช่วยเก็บเงินนะครับหรือหากระปุกใหญ่ๆเลยนะครับมาตั้งไว้พอได้เงินมาเนี่ยนะครับพยายามแบ่งหยอดไว้นะครับเอาสวยๆเลยที่ท่านไม่กล้าทุบง่ายๆนะครับเพราะมังกรหาได้มากจ่ายมากนะครับถ้าเงินในบัญชีมีเหตุที่จะต้องจ่ายออกไปแน่นอนนะครับดังนั้นมังกรขอให้ดูในเรื่องของตรงนี้นะครับสิ้นปีมาจะมีเงินก้อนเก็บไว้ลงทุนต่อยอดได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักในปี 2567 นี้นะครับชาวมังกรปีนี้มีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคู่แท้ที่ตามหากันมานานเป็นคู่บุญคู่บารมีที่เคยสร้างบุญร่วมกันมานะครับอันนี้สำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะสำหรับคนมีคู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอคู่บุญของท่านแล้วคู่ในปีนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้ชาวมังกรนะครับมีกำลังกายกำลังใจในการทำงานในการหาเงินนะครับแต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือมังกรนะครับถ้าเกิดว่าคู่คนที่ท่านอยู่ด้วยนั้นไม่ใช่คู่จริงๆนะครับถือได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ท่านจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันมีโอกาสที่จะได้เลิกลาเพราะคนที่เป็นคู่แท้ของท่านเขามาในปีนี้ดังนั้นใครนะครับที่มีแฟนอยู่แล้วก็ต้องพยายามใจเย็นๆเปิดอกเปิดใจคุยกันนะครับให้ปรับความเข้าใจกันในทุกๆเรื่องชีวิตจะได้มีความสุขนะครับชาวมังกร ผ่านไปแล้วนะครับในเรื่องของ แนวทางสิ่งที่ต้องรู้สิ่งที่จะต้องระวังการงานการเงินความรักและสุดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวมังกรโดยพื้นฐานนะครับ ดวงในเรื่องของสุขภาพของท่านนะเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วแต่เนื่องด้วยว่าในช่วงระยะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับเขาเรียกว่านอนดึกใช้ความคิดเยอะสุขภาพไม่ได้ป่วยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแข็งแรงมากนะครับลองเช็คร่างกายตัวเองด้วยการไปเดินไปวิ่งจ็อกกิ้งดูนะครับถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยหอบแสดงว่าร่างกายเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วดังนั้นอย่ารออย่าปล่อยให้จนร่างกายป่วยนะครับขอให้ใส่ใจขอให้เริ่มในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองอย่างน้อยๆออกกำลังกายอาทิตย์ละวัน2วันก็ยังดีนะครับร่างกายจะได้สดชื่นขึ้นนะครับและ นี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวมังกรในปี 2567 นะครับ และพิเศษนะครับคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ท่านมีโอกาสที่จะจองโปรโมชั่นในการดูดวงเพียงราคา 999 บาทตลอดปี 2567 นะครับปกติอาจารย์ทำนายดวงครั้งหนึ่งนะครับ 2-3 คำถามอยู่ที่ 199 บาทนะครับหมายความว่าตลอดทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ในคลิปนี้อาจารย์ให้โปรโมชั่นแค่ 999 บาทอาจารย์ต้องการจะช่วยคนจริงๆนะครับที่กำลังติดขัดใครก็ตามนะครับที่กำลังติดขัดมันเหมาะกับคนที่ติดขัดย้อนหลังเลย 3-4 ปีที่ผ่านมาล้มละลายนะครับชีวิตจากฟ้าสู่เหวโดนคนสนิทโดนคนที่ไว้ใจสุดๆโกงหรือโดนคนที่นอนข้างๆกายเรานั่นแหละตีตัวออกห่างหอบเงินหนีอะไรต่างๆนานานะครับถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้คิดซะว่านี่เป็นของขวัญในปี 2567 ที่ท่านจะได้รับ บางท่านนะครับไม่ใส่ใจในการดูดวงดูคำทำนายอาจารย์จะบอกว่าตำแหน่งของดวงดาวหรือพลังงานของไพ่ยิปซีไพ่โบราณเนี่ยไม่เคยโกหกใครนะครับอย่างน้อยๆก็จะเตือนให้เรารู้ว่าในปีนี้ในปี 2567 เนี่ยดวงเราจะขึ้นหรือดวงเราจะตกเราควรจะแก้ไขตรงไหนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือท่านจะได้รับการแนะนำเกี่ยวกับดวงชะตาให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านท่านนั่นแหละเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับส่งเสริมให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มากๆขึ้นไปและอะไรที่ควรระวังอะไรที่ควรเดินหน้าเต็มร้อยเต็ม200นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านจะคว้าเอาไว้ณตอนนี้นะครับอาจารย์ก็ฝากไว้เพราะว่าอาจารย์จะเปิดช่วยคนแค่ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเท่านั้นหลังจากนั้นก็คงจะไม่มีการเปิดรับดูดวงให้ใครอีกแล้วขอมุ่งหน้าปฏิบัติธรรม นะครับขอให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้พิจารณาให้ดีว่าควรจะ มีใครสักคนมาช่วยเปิดทางให้เราไหมมีใครสักคนมาช่วยแนะ นำแนวทางในการใช้ชีวิตดูในเรื่องของการงานที่เหมาะสมกับดวงชะตาดูในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ดูในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภอะไรไหมนะครับบางคน นะครับต้องรอให้เสียหายก่อนเช่นโดนโกงก่อน โดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ใช้หรือโดนญาติหรือโดนคนสนิทมาขอให้ช่วยค้ำประกันแต่สุดท้ายเขาหนีหนี้เราต้องมาใช้เขาแล้วค่อยมาร้องโอดโอยให้อาจารย์ช่วยหาทางออกอันนี้มันก็สายเกินไป ในประวัติของอาจารย์ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับจากยอดผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนนะครับอาจารย์ช่วยคนมามากกว่า 10,000 กว่าคนแล้วนะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีรีบคว้าเอาไว้นะครับขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ